รู้ความจริงทำอึ้ง หนุ่มคนนี้ทำคลิปสุดซึ้ง ความทรงจำคุณพ่อแอฟ ทักษอรให้ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญไปแล้ว นางเอกสาวแอฟ ทักษอรก็ได้เผยความในใจถึงคุณพ่อผ่านทางข้อความ พร้อมกับคลิปที่ใส่เครดิตไว้ว่าเป็นของนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ทำไว้ให้ด้วย โดยแอประบุว่าการได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้ โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบตอนเด็กๆ พ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้นแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ หนังสือ3เล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็นให้ลูกอ่านตั้งแต่เล็กจนโต คือโจนาธาน ลิฟวิงสตัน นางนวล โลกของโซฟี และสุดท้ายคือเจ้าชายน้อย ซึ่งแอฟขอยกประโยคนึงที่เรารัก นั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพัน กอดหอม และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป เครดิตวิดีโอคลิป นนกุล